มืองไทยมี
ครับ
นะ มันไปเปิดที่นั่นน่ะ แล้วมันตอนนี้มันถอนตัวกันหมดแล้ว
ครับอืม
ผมก็ถามว่าให้มันถอนตัวยังไงวะเขาก็บอกว่า ถอนตัวเพราะว่าคนเกาหลีเขารวมกัน นะฮะ
อืม
นัก พวกที่ประกอบธุรกิจก็รวมตัวกันเข้มแข็ง
ครับ
นะ ทางการไทยรัฐบาลเขาก็เสริมสร้างให้เขาเข้มแข็ง
เข้มแข็ง
ก็เตะไอ้พวกนั้นออกไปหมดเลยแล้วออกกฎหมายอะไรต่างๆมานะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า
ชัดเจน
ถ้าประชาชนรวมกลุ่มกันด้วยความเข้าใจและรักษาชาตินิยมของความเป็นชาติได้ก็ทำให้บ้านเมืองเข้มแข็งได้
ใช่ครับ
โดยไม่ต้องไปทะเลาะกับใครเลย
ไม่ต้องไปทะเลาะ
ใช้สิทธิของตัวเอง
ใช้สิทธิของตัวเองนะ
ครับครับ
แล้วเขากลัว
ครับ
นะครับเหมือนเยอรมันก็ตามนะเขามีความเป็นชาตินิยม
ครับ
แต่คนบอกว่าเยอรมันยุคนี้คลั่งชาติไม่ใช่อะนะเขามีความเป็นชาตินิยมเพราะผมก็คุ้นกับเขา
ครับ ครับเพราะฉะนั้นชาตินิยมเป็นวัฒนธรรมพื้นฐานที่ทุกชาติต้องมีไม่เช่นนั้นก็
นะ ใช่ครับ
จะสิ้นชาติครับสายแรกครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ท่านอาจารย์อมรินทร์คอมันและสวัสดีท่านอาจารย์ได้เลิกหมื่นอานะครับ
ครับเชิญครับครับ
สวัสดีครับ
คือผมอยากจะขอกราบเรียนถามท่านอาจารย์อมรินทร์ว่าเมื่อ 2505 เนี่ยนะการที่ศาลโลกอ่ะชี้ขาดว่า อธิปไตยของกัมพูชาอยู่เหนือ ซากปราสาท ตรงนี้แหละครับ ผมอยากจะกราบเรียนถามท่านว่า ศาลโลกเนี่ยเขาใช้หลักการตัดสินอะไร ถ้าหากว่าเอาแนวสันปันน้ำเนี่ยซากตัวปราสาทที่มันอยู่ ข้างในสันปันน้ำเข้ามานะ
ครับ
จะว่าคล่อมก็ไม่ใช่ ผมว่าศาลโลกในความรู้สึกส่วนตัวนะผมดูแล้วว่าศาลโลกเนี่ยเขาอาจจะใช้ การมองดูที่สถาปัตยกรรมการสร้างมากกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรมกับประเทศไทย หรือว่าพูดให้ตรงไปตรงมาคือศาลโลกไม่มีแนวกัดการตัดสินเลย ถ้าจะว่าใช้หลักสากลเขาใช้หลักสากลอะไรนะฮะ แล้วถ้ากรณีที่พูดแบบภาษาชาวบ้านธรรมดาว่า ถ้าเอาน้ำ ที่มันไหลหยดลงจากขอบผาเนี่ยในก็หมายความว่าไหลลงในระดับแนว 90 องศา หรือว่า ไหลตามแนวชะง่อนผา อันเนี้ยผมสงสัยมานานแล้วครับ ท่านอาจารย์ครับ ขอกราบเรียนท่านอาจารย์ให้ความกระจ่างชัดด้วยขอบคุณครับ
ครับเชิญครับ
ผมแค่ขอเรียนตอบอย่างนี้นะครับ คือที่ท่านพูดเนี่ยถูกแล้วนะฮะ ว่าเขตแดนเนี่ย โดยการ ที่เรียกว่า
ใช้สันปันน้ำบนภูเขาครับ
ใช้สารปันน้ำนะครับเป็นเขตแดนเนี่ยถือว่าเป็น
ครับ
ทั่วโลกเขาใช้ มาตรการนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าไอศาลโลกเนี่ยนะฮะมันไม่ได้พิจารณาไปตามที่ อะไรนะที่มันควรจะเป็น
หลักการสากลครับ
นะครับมาตรฐานสากล
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยทางฝ่ายไทยในยุคนั้นนะถึงได้ออกมาประท้วง
ครับ
นะออกกฎจด ออกหนังสือไปถึง สหประชาชาตินะครับและรักษาสิทธิ์ของเราไว้
ครับ
แต่สิ่งนี้เนี่ยนะครับที่เมื่อกี้ท่านพูดเนี่ยมีความสำคัญมากต่อปัจจุบันนี้นะครับ คืออย่าให้ศาลโลกมันไปตัดสินนะครับอย่าไปคอยมันนะครับ นะ
สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ
คือ สาระสำคัญอยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับ
ในปี 2505 นะครับของเราได้ปฏิเสธอำนาจศาลแล้วเราต้องใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยต้องออกมานะสนับสนุนรัฐบาลให้รัฐบาลเขาเนี่ย
ครับ ปฏิเสธ
ปฏิเสธอำนาจศาลเลยครับนะครับ
ครับ
ไอ้ข้อที่เคย ต่อไอ้ข้อที่เคยขัดแย้งอะไรต่างๆลืมกันไว้ก่อน
ครับ
นะครับเอาเรื่องนี้ไว้ก่อน คือออกมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนคนได้ยิ่งดี
ครับ
นะครับรวมกันออกมานะฮะแล้วก็ปฏิเสธ ช่วยให้รัฐบาลเขาปฏิเสธอำนาจศาลถ้ารัฐบาลไม่ทำนะครับ
ครับ
แสดงว่ารัฐบาลมีวาระซ่อนเร้น
ครับ
แล้วรัฐบาลไม่ควรจะอยู่
ครับ อันนี้เป็นความชัดเจนอันหนึ่งนะครับ
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
รัฐบาลชุดนี้เขาตั้งใจจะขายชาติอยู่แล้ว นะ
<laughs> ครับ
คือถ้าเผื่อเรามาจะพูดถึงคศ190407นะคะ แล้วก็คศ1946มันเป็นปัญหาที่ว่า ปัญหาคือ ฝรั่งเศสเขาลุกลานไทยเป็นนักล่าอาณานิคมจักรวรรดิ เพราะฉะนั้นกติกาสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศสจึงเป็นโมฆะ
ครับ
เพราะว่าเวลานี้เนี่ยนะ ไอ้พวกชัดชั่วเนี่ยก็คือไอ้ทักษิณชาติชั่วเนี่ยมันตั้งใจขายชาติ เพราะฉะนั้นกติกาเนี่ยมันลุกลานไทยก็เป็นโมฆะอยู่แล้วเราจะต้องต่อสู้
ครับ
เราต้องต่อสู้อนุสัญญาโตเกียวเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด และไอ้ฮุนเซนก็จะกลัวมากเลยนะสี่จังหวัดเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
เราจะต้องสู้ตรงนี้ให้ได้ นะฮะอย่าไปสู้อย่างอื่นสู้อย่างอื่นก็แพ้เขาไม่มีประโยชน์หรอกเพราะฉะนั้นเราจะต้องสู้ตรงนี้อย่างเดียวเพื่อให้ชนะเขา
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
อนุสัญญาโตเกียวอย่างเดียวนะที่จะสู้
ครับ
แล้วก็ท่านอมรินทร์เนี่ยเป็นคนที่รักชาติแล้วก็ดีต่อชาติแล้วก็ดีแต่ดู
ครับ
เรียกว่าดีแต่คนไทยด้วยช่วยคนไทยเรื่องห้างกับโชห่วยท่านเป็นคนที่ดีจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
แต่นี่มีประเด็นเพิ่มเข้ามาเรื่องอนุสัญญาโตเกียวตรงนี้ท่านจะพอให้ความเห็นอะไรสักเล็กน้อยได้ไหมครับ
ได้ฮะคืออนุสัญญาโตเกียวเนี่ยนะฮะ ก็ต้องมันคงจะมีมันมีขั้นตอนเยอะแยะนะฮะคือประเด็นเราคงไม่มีเวลาพอนะครับ
ครับ ครับ
แต่ผมอยากนะฮะให้เราสู้ รบศึกเนี่ยให้ชนะทีละด้าน
ครับ
นะครับ ตอนนี้ เราเนี่ยช่วยกันรักษาเขาพระวิหารไว้ให้ได้ก่อน
ครับ
นะครับแล้วต่อไปเราค่อยลุกคืบกันต่อไป
มณฑลบูรพานั้นก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ถ้าเกิดเขาพระวิหารเสร็จแล้วตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่
ใช่เราต้องเล่นลูกรุกครับ
ครับ ครับค่อยๆลุก
นะไม่ใช่ให้เขมรมันมาอย่างที่ท่านเมื่อกี้นี้พูดถูกนะ
ครับ
เราต้องเล่นลูกรุกตลอดเวลา
ครับ
นะครับไม่ใช่ให้ ประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อนนะเข้ามา
ตั้งรับ
นั่นอะไรอะไรเราได้ตลอดเวลาอย่างนี้ไม่ใช่
ครับ
นะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
แม้ได้ฟังอาจารย์อมรินทร์พูดแล้วชื่นใจครับ
<laughs> ครับ
คือท่านเป็นผู้รอบรู้ทั้งภายในและภายนอกประเทศจริงๆนะครับ โอ้โหรัฐบาลนี่ถ้าได้คนอย่างท่านเข้าไปร่วมหรือเป็นที่ปรึกษานี่รับรองประเทศชาติเรานี่ จะเจริญขึ้นอีกเยอะเลยครับ
ครับ
ทีนี้ผมจะถามอาจารย์ได้เลิกหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะผมยังข้องใจว่าทำไมเราไม่ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
190 ในเมื่อ
อันนี้เรียนท่านเลยนะครับว่าตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวท่านต้องรอนิดนึงว่าคณะดำเนินการเนี่ยเขากำลังดูช่องว่าจะเข้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรอันนี้เป็นประเด็น
ครับ ครับคือ
นะครับซึ่งต้องดูขั้นตอนครับ
เราจะฟ้องเนี่ยเหมือนอาจารย์ชัยวัฒน์เคยไปฟ้องศาลปกครองเนี่ยแต่นี้มาตรา
ครับ
190 เนี่ยมันเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญโดยตรงนี่นะฮะ
ใช่ครับ
เราก็ฟ้องศาลปกครองยังยกฟ้องเราได้เราก็ลองฟ้องศาลรัฐธรรมนูญดูสิครับว่ามันมีช่องทางเนี่ย
ครับ เห็นด้วยครับอันนี้เห็นด้วยเลยครับ
ครับ MOU 43 44 เนี่ยให้ยกเลิกไปเลยแล้วก็รัฐบาลเนี่ยให้มีไต่สวนฉุกเฉินก่อนจะถึงเดือนเมษาเพราะว่ายังไงเนี่ยเขาจะต้อง
ครับ
ถ้าเกิดเรากดดันก็ไม่พอเนี่ยนะฮะเขาต้องขึ้นศาลแน่เขาต้องส่งคนเขานี่ไปแถลงที่ศาลโลกแน่
ครับ ครับ
คือไปขึ้นศาลก็เหมือนขึ้นเขียงนะครับเพราะเขารอสับเราอยู่แล้ว
<laughs> เข้าใจ
ใช่ไหมฮะเราแพ้เขาอยู่แล้วแต่ก่อนที่คนของเราจะไปขึ้นเนี่ยเราเอาศาลของเราเนี่ย
ครับ
มีคำสั่งจากศาลรัฐธรรมนูญเลยว่าสั่งเลยว่าห้ามรัฐบาลไปขึ้นศาลโลกเพราะว่าคุณเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 190
ครับ
เนี่ยผมอยากจะให้ฟ้องนะครับอยากให้ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับได้ครับอันนี้
ผมขอฝากความหวังไว้เลยครับอาจารย์ครับ
คณะทำงานดำเนินการแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าลำดับความสำคัญครับครับ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ทั้งสองครับ
ที่จริงรัฐบาลชุดนี้นะฮะก็ยังมีช่องทางที่จะเล่นได้
ครับ
เพราะไอ้รัฐบาลนี้ไปขึ้นศาลเนี่ยมันคือรัฐบาลที่แล้ว
ครับ
นะฮะ
<laughs> สามารถจะใช้เงื่อนตรงนี้ได้
จะใช้เงื่อนได้หลายอย่างได้สองสามอย่าง
ครับ
นะที่จะให้ประเทศอื่นๆเนี่ยให้เขาความเคารพ
ครับ
นะครับการกระทำของประชาชนความเห็นของคนไทย
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
คนเก่งๆทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ให้ต่างชาติเนี่ยนะเขาได้รู้นะครับว่านี่นะเราทำในสิ่งที่ถูกแล้วนะ
ครับ ครับ
ฮะไม่ใช่ปล่อยให้เขมรมาว้าวว้าวว้าวอยู่อย่างเดียวงี้มันไม่ได้นะครับ
ครับ มันผู้ที่มีความสามารถมีประสบการณ์ก็สามารถที่ทำให้ ประเทศไทยหลุดจากเงื่อนไขหรือกับดักนี้ได้ในความสามารถที่ท่านมี
โอ้ย ง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามืออีกผมเรียนตรงๆเลยเรื่องคดีเขาพระวิหารเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะเอาคืนมานะ
ถ้าจะทำจริงๆครับสวัสดีครับ
ถ้าทำจริงๆเชิญนะ
ครับสวัสดีครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
นมัสการครับ
คุณโยมทั้งสอง
ครับนิมนต์เลยครับท่าน
อาตมามีความคิดเห็นอย่างนี้นะ
<laughs> ครับ
ในที่พื้นที่มณฑลบูรพาระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรนี่มันเป็นพื้นที่พื้นราบใช่ไหม
ครับ
ให้โยมมาได้เลย
ครับ
มันเป็นที่พื้นราบใช่ไหมระหว่างสระแก้วกับเขมรเนี่ย ไอ้มณฑลบูรพามันที่เป็นที่พื้นราบใช่ไหม
อ๋อคนละส่วนกันครับอยู่คนละส่วนกัน
ไม่ใช่มันเลี้ยงมาตามลำดับกันนะ
<laughs> คือจะมีภูเขามีพื้นราบมีทะเลครับ
มันเป็นที่ พื้นราบเนี่ยหลักเขตแดนเนี่ยในสมัยก่อนมันปักได้หลัก10 กิโลเองขนาดหนัก20 กิโล30 กิโลนะ
<laughs> ครับ
ในปัจจุบันเมื่อ หลักที่มันยังคงอยู่เนี่ยควรจะปักหลักน้ำหนักเป็นตันนะโยมนะ
ครับ
มันจะได้รื้อถอนก็ไม่ได้นะไอ้ชนิด3 วัน 2 วันรื้อถอนไม่ได้ในหลักการเนี่ยนะ เพราะสมัยนี้มันมีเทคโนแล้วแต่สมัยเมื่อ80 ปี 100 ปีนั้นไม่มีเทคโนเราควรจะทำอย่างนั้นให้มันลึกลงไปในดิน3เขาเรียกว่า3 เมตรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อยู่บนดินอีก3
ครับ
เมตรอย่างเงี้ยมันสูงเด่นเห็นช้างอย่างนี้นะ
ก็ เป็นวิธีการครับ <laughs> เป็นวิธีการครับ
นี่หลักนะโยมนะ มันจะได้ลื้อกันลื้อไปลื้อมามันแค่ตำราพอเราเดินกลับบ้านมันลื้อถอนแล้ว สิ่งเหล่านี้มันควรจะใช้อย่างนั้นให้เป็นปรากฏชัดเมื่อมันเทคโนโลยีปรากฏแล้วทำเป็นเขาเรียกอะไร4 เมตรคูณ4 เมตรอย่างนั้นเลยสามารถเฝ้าอยู่ได้เลยหลักการอย่างนี้เป็นยืนเด่นอย่างนี้นะเขาฝากไว้อย่างนี้เรื่องหลักเขตแดนควรจะใช้นั่นต้องใช้ช้างดึงนะขอเจริญพร
ครับถ้าจะทำครับ ครับนมัสการครับ ครับถ้าจะทำ มีแนววิธีการในการทำได้หลากหลายวิธี
หลายวิธีนะ
ครับ
ฮะเอาคนไทยไปอยู่นะ
ครับ
ในเขตแดนให้เขามีความเข้มแข็งอยู่ดีกินดี
ครับ
ก็ได้นะ แม้
สนับสนุนโดยรัฐให้ไปครับ
ไปสร้างโรงงานอุตสาหกรรมที่นั่นก็ได้
ครับ
นะครับแต่ให้เป็นเขตแดนหรือยังมีบางคนนะแนะนำบอกโอ้ยเราไปทะเลาะกันทำไมเรื่องเขาพระวิหารนะ
ครับ
เรื่องเขาพระวิหารกับปราสาทเขาพระวิหารก็ร่วมมือกับเขมรมันสินะ
ครับ
เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันไม่เห็นจะต้องไปนั่งทะเลาะกันเลย
ครับ
ใช่สิแต่เขมรมันรับอำนาจที่ดินของเราเปล่าอะ
<laughs> มันไม่ได้อยู่ที่เรามันอยู่ที่เขา <laughs> ครับ
นะ คุณพูดง่ายนี่นะ คุณบอกพวกคุณบอกเอ้ยเราร่วมมือกันได้ ร่วมมือได้แต่ดินแดนตรงนี้ต้องเป็นของประเทศไทย
ครับ
นะวัดอะไรต่ออะไรทั้งหลายที่พวกแกไปยึดนั่นอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกแกต้องออกไป
ครับ
นะจะเข้ามาต้องขอ
มีข้อตกลงกันที่ชัดเจน
ที่ชัดเจน
ครับ
นะว่านี่เป็นของไทยก็ต้องให้ความเคารพนะก็จะตัดถนนขึ้นไปอะไรอะไรไปไม่ได้
ครับ
นะนี่เป็นที่ของไทย
ครับ
มันต้องอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่พูดง่ายๆใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
ไม่ใช่พูดง่ายๆ จะบ้าสันติภาพสันติเพิ่มอะไร
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
พิธีกรผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่านนะคะดิฉันโทรจากสมุทรสงครามค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
อยากจะเรียนผ่านรายการนี้ไปยังคุณอภิสิทธิ์นะคะ
ครับ
ว่าประชาชนทราบนะคะว่าท่าน หลอกคุณวีระไปให้เขมรจับนะคะและอีกเรื่องหนึ่งอยากจะบอกคนที่ว่าพวกเราข้างชาติน่ะ ท่านต้องรอให้เราสิ้นชาติก่อนหรือไงถึงจะรู้จักคำว่ารักชาติ
ครับ
การที่เราต้องออกไปชุมนุมกันเยอะๆเนี่ย เพราะเรามีผู้นำอย่างท่าน ที่โง่นักในเรื่องที่ควรฉลาดแต่ดันไม่ฉลาดในเรื่องโง่ๆแล้วก็อยากจะให้
ครับ
ผู้ที่มีโอกาสไปที่ชายแดนได้ชี้แจงให้เห็นบ้างว่า เหตุนี้ได้ฟังจากข่าวนะว่า มีผู้ที่อยู่ชายแดนนะบอกไม่อยากให้ธรรมยาตรามาชุมนุมที่นี่เพราะว่าการค้าไม่สะดวกอะไรเนี่ย
ครับ
ดิฉันเคยทำไม้จุงเคยพบปะคนที่อยู่ที่มะลิวันนะฮะออกจากกาญบุรีไปนะ
ครับ
ณอำเภอนั้นมะลิวันเคยเป็นของไทยพวกเขาน้ำตาตก ที่ต้องตกเป็นพลเมืองของพม่า สักวันหนึ่งพวกท่านก็จะต้องน้ำตานองอย่างเขา ถ้าต้องตกไปอยู่ในอาณาของเขมร ดิฉันพูดไม่ออกแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เขาพูดด้วยน้ำตาเหรอครับ ครับ
ทีนี้ผมก็อยากจะเรียนนะฮะ ว่าไอ้เรื่องดินแดนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะ ของคนไทยทุกคนนะครับ ผมอยากจะฝากไว้
ครับ
นะฮะ ผมเคยเห็นบางประเทศนะอย่างอิสราเอลเป็นต้นนะครับ เคยมีดินแดนของตัวเองนะฮะ แล้วเขา มีไอ้ผู้นำผู้บริหารประเทศรวมทั้งประชาชนด้วยนะ
ครับ
ที่ไม่เอาไหนอ่ะนะครับ ทำให้เขาไม่มีแผ่นดินอยู่เป็นเวลา